ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ ปีป่านาอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ เรียกว่าไซปากกานะครับ ไซปากกาสามกษัตริย์นะครับ จะหายากนะครับ นี่นะครับ สามกษัตริย์ก็จะมีนาคนะครับนี่นะครับที่เหน็บ นะครับเป็นนาคนะครับนี่นะครับ แล้วก็แหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้ก็เป็นนาคนะครับ แล้วก็เส้นเล็กๆนี่นะครับเขาเรียกว่าแหมนะครับ แหมเป็นเงินนะครับแต่ตรงกลางนี้นะครับ เป็นทองนะครับตรงนี้สำคัญนะครับนี่นะครับ แหมเจ็ดนะครับตรงนี้มีเจ็ดเส้นตรงนี้มีเก้าเส้นนะครับนะครับนี่นะครับ ไข่ปลาชัดเจนนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูนะครับเนื้องอนะครับ นี่นะครับเนื้องอนะครับ สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหนะครับดูครับ สุดยอดนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับสี่นิ้วครึ่งกว่าๆไม่ถึงห้านิ้วนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเครื่องรางนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ เรียกว่าในด้านพุทธคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ นี่นะครับเหน็บกระเป๋าเสื้อนะครับ นะครับ ไปได้ทั่วทิศนะครับ บางคนก็เอาไปใส่กรอบนะครับ ห้อยคอเหมือนพระเนี่ยครับนะครับได้นะครับนะครับ เพราะว่าความยาวนะครับสี่นิ้วไม่ถึงห้านิ้วนะครับนะครับ พกสะดวกปลอดภัยนะครับนี่นะครับ เอาใส่อย่างนี้นะครับ นะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับนี่นะครับ แล้วก็ทำ นะครับตรงกลางนี้นะครับทำเป็นห้อยพระนะครับ เป็นห่วงนะครับแล้วก็ ข้างบนนี้ทำสองห่วงเพื่อใส่สร้อยนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับโอ้โหนะครับดูภายในนะครับนี่นะครับเก่า นะครับ โล่งโปร่งอย่างนี้ครับนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับ ท่านที่สนใจนะครับมองหาอยู่นะครับอยากจะได้นะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ ด้ามงอฝักงอนะครับ นี่นะครับ แหมเป็นเงินนะครับ เส้นกลางเป็นทองนะครับนี่นะครับเรียกว่ามีดสามกษัตริย์นะครับนะครับ แล้วก็มาดูบนใบมีดกันนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ ดูเนื้อเหล็กนะครับนะครับ ดูวิธีการสร้างนะครับ นะครับการสร้างที่ถูกกรรมวิธีนะครับนี่นะครับ ในร่องนี้นะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับก็เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับอืมนะครับดูครับ ทั้งสองฝั่งนะครับลายเสมาใบโพนะครับนี่นะครับ นี่โอ้โหนะครับดูเนื้อเหล็กนะครับออกเขียวๆนวลๆค้ำๆนะครับนี่นะครับ มีสามกษัตริย์นะครับก็จะมีนาคมีเงิน แล้วก็มีทองนะครับเส้นกลางนี้นะครับนี่นะครับ ที่เหน็บเป็นนาคนะครับ สวยงามมากนะครับเล่มนี้นะครับ นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ เราก็มาดูนะครับอีก สองชิ้นนี่นะครับ เป็นตะกรุดนะครับของหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ เรียกว่า เก่านะครับ โอ้โหนะครับอายุนั้นเป็นร้อยปีนะครับนี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลงรัก นะครับ ถักเชือก คุกลักนะครับนี่นะครับ แต่ว่า ตะกรุดเล่มนี้นะครับ ถักเชือก คุกลักนะครับแล้วก็ พอกผงพุทธคุณยานะครับสมุนไพรนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับคุกลัก ผง นะครับผงพุทธคุณนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ทั้งสอง เล่มวันนี้ตะกรุดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์นะครับ เขาเรียกว่าก้นหอยนะครับนี่นะครับ จะออกแหลมๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับก้นหอยเขาเรียกนะครับนี่นะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับนี่นะครับ จะเป็นม้วนม้วนๆนะครับนี่นะครับเป็นม้วนๆขึ้นมานะครับ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนะครับ ก็จุดสังเกต ไม่ยากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลงผงคุกลักนะครับถักเชือกลงผงคุกลัก นี่นะครับ แต่เล่มนี้พิเศษขึ้นมานะครับ พอกผงพุทธคุณเป็นสมุนไพรนะครับนี่นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับเรียกว่าเสื้อเกาะ นะครับแถวเมืองนนท์นะครับนี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนะครับตะกรุดนะครับ นี่นะครับสี่นิ้วนะครับเล่มนี้นะครับตะกรุดเล่มนี้สี่นิ้วนะครับ นี่นะครับ วัดให้ดูนะครับนะครับ สี่นิ้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับสี่นิ้วนะครับ นะครับ แต่เล่ม นี้นะครับสี่นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเล่มนี้สี่นิ้วครึ่งนะครับ นะครับนี่นะครับ เกือบไปนะครับนี่นะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมสองไซส์นี้นะครับนะครับ ที่นิยมกันนะครับนี่ สุดยอดนะครับอือครับ นี่นะครับ ตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่นะครับ สี่นิ้วแล้วก็สี่นิ้วครึ่งนะครับมันอาจจะขาดนิดหน่อยนะครับ นะครับ แต่ก็ ถือว่านะครับ สุดยอดแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับนะครับราคาก็จับต้องได้นะครับไม่สูงนะครับนะครับอยู่กับผมรับรองนะครับ นะครับไม่สูงนะครับนี่นะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ ตะกรุดดำตะกรุดแดงนะครับนี่นะครับโอ้โหหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ เรียกว่า แถวเมืองนนท์นะครับ เรื่องชื่อลือนามนะครับในด้าน อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับนะครับ ในด้านเมตตานะครับค้าขายนะครับ นี่นะครับเอาไปเถอะครับนี่นะครับใส่พานไว้นะครับค้าขายโอ้โหเงินทองไหลมาเทมานะครับนะครับ ลงคุกลักอย่างนี้แล้วก็สุดยอดนะครับนะครับ ถักเชือกลงผงคุกลักโอ้โหนะครับสุดยอดเลยนะครับหายากนะครับ หายากนะครับแบบสมบูรณ์แบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเจ้าของเดิมนะครับเขาใส่เขาใส่ กรอบมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับดึงออกได้นะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง วันนี้นำมาเสนอ นะครับ สองชิ้นนะครับนะครับนี่นะครับ สนใจชิ้นไหนนะครับนะครับ แล้วก็นะครับ นี่นะครับก็สุดยอดอีกเช่นกันนะครับ พระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนี่นะครับ โอ้โหนี่นะครับ เรียกว่า อ้วนล่ำบึกเลยนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับนะครับก็ศึกษาเรียนรู้นะครับนะครับ ก่อนที่จะบูชานะครับนี่นะครับ พิมพ์ประกบนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับจะมีหลายพิมพ์นะครับ พิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับแล้วก็พิมพ์รูปปั้นด้วยมืออีกก็มีนะครับ แต่แบบนี้เรียกว่าพิมพ์ประกบนะครับนะครับ นี่นะครับรอยตะเข็บนะครับนี่โอ้โหนะครับดูครับ สวยงามมากนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับนี่นะครับใต้ฐานนะครับนี่ นี่นะครับ ลงมานี่เลยนะครับ นี่ ขึ้นมานี่เลยนะครับนี่โอ้โหนะครับดูผิวนะครับ นะครับ ดูผิวนะครับอือหือนะครับ ผงพุทธคุณแร่ธาตุ ต่างๆกายสิทธิ์ต่างๆนะครับนี่นะครับ เป็นผดผดเม็ดเม็ดอย่างนี้นะครับนี่นะครับ อือหือนะครับลงรักไว้นะครับอ่าสวยงามมากนะครับ นี่นะครับอยู่ในตลับเช่นกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้ก็อยู่ในตลับอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็ ไม่ควรพลาดนะครับ นะครับ ไปพร้อมตลับอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับอือหือนะครับ ได้มาอย่างนี้นะครับผมก็ไปอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เรียกว่าบ้านนี้นะครับ นะครับของบ้านนี้นะครับ สุดยอดนะครับ เขาเก็บรักษาไว้ในตู้เซฟเลยนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดนะครับนะครับวันนี้นำมาเสนอนะครับนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นะครับ ทั้งตะกรุดนะครับทั้ง พระปิดตานะครับส่วนของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ เป็นมีดไซปากกานะครับนี่นะครับ สามกษัตริย์นะครับโอ้โหวันนี้นะครับ เอาของสุดสุดยอดมานำเสนอนะครับนะครับ ส่วนที่จะตัดสินใจนั้นอยู่ที่ท่านนะครับนะครับชอบแบบไหนนะครับ ในด้านพุทธคุณนั้นก็ แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีอยู่แล้วนะครับนะครับ พกง่ายนะครับติดตัวไปไหนมาไหนนะครับนะครับใส่กรอบเหมือนผมว่านะครับนี่นะครับกรอบกรอบของเขานะครับนี่นะครับ กรอบตะกรุดนะครับสี่นิ้วนะครับนี่นะครับ ถอดออกได้นะครับนะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจก็นะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับนะครับเผื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับนะครับ สำหรับ ท่านที่จะมา ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์นี้เบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ